สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะคะ มื้อนี้ก็คือพากันเตยล่าเรียบร้อยแล้ว เก็บเขาเก็บของกันเบิดเตรียมตัวที่จะกลับแล้วไปถ่ายอยู่รถแล้ว แต่ว่ามีคนหนึ่งบ่ติงบ่ยังนอนอยู่หม่องเก่าอยู่พี่น้อง นี่ล่ะผู้นี้ล่ะ
อยากได้100
ฮะ มาเอาอีหยัง
โอ้ยอยากได้100
เดี๋ยวเอาอีหยัง100ฮะให้ก็ไงให้ก็นี่ ให้
อีปูตายเบิดเน่าเบิด
ให้บ่คือบ่ให้
จะซื้อมาเฮ็ดหยังซื้อมาเล่น
เอา
เอาไว้บาดมาบังน้องทำไมอะ อยากได้เงิน100นำพี่วัดแล้วบ่ให้ กันแล้วบัดนี้ จัดการเนี่ย จัดการแรกๆหนักๆเลย หนึ่งสองสาม
เอาไหน เอาไหน เศร้าบ่ เศร้าบ่ มิดเฮ้บ
พี่โบ
เอา ก็เป็นอย่างนั้นเขาอีก
ซื้อมาบักไก่บักแงไม่กู20 บาทมึงจะแสดง บอกพระเอกกองหน้ากูตบแม่เหม็นกองหน้าบักคาแดดหนักมึง ขายครับว่ามาเสียงง้อๆมึงผัก
เอา นี่ฉันยางไปทางบนก็ได้ฉันอยาก เอาเร็วๆฝ่าเมียนไปเฮ้าเดินทาง อุ้ย เอาอีปูเข้าไปยำกินดิบก็ได้ดอกไม่ต้องต้มดอกไม่มีแก๊ส
แม่กินอีกกูมาสั่นโต๊ะเขาพาไปกินน้ำมัด
มัน
หาอีอ้วนเอ้ย มึงแล้วมึงเผินมึงมาหมังเสียแท้ อีอ้วนอีกระเทยท่านกระเทยแก่
โอ้ยรับของรับปลาไปเนาะ มันคืออะไรมันสิมีอำเภออยู่ข้างในเขาอยู่ว่าหาหกโล แล้วเราต้องนั่นแหละนั่นแหละถ้ามันกินหน่อย มันมามันสิมีอยู่ที่อำเภออยู่หาหกโลหรือ3 กิโลข้างหน้านี่เอา ดีมาทางไหน
มันจะไปทิ้งกับมินแล้ว อะไรมินวะ
คนไส้ยังคนไส้อยู่ใกล้ๆ
มันกินที่คุกเลยอ่ะ
ภาคมึง
ต้องดม
อีปูเด้อไปหอดเครื่องมือเม้นขับรถเถอะเบื้องหน้าจะสิศูนย์แล้ว
เอาเงินให้ลูกกูซื้อนั่งกินกัน
เออนั่นล่ะน่ารักสละกราบงามๆเหมือนลูกไหวงามๆเพื่อได้หา600
เมื่อวานตังหายไปไหนแบงค์50ออกมันดีกูละ50
แมน
หนูให้ใบร้อยมันติ
แบ่งใบ50คนสองคนกับอีล็อก
เออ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 ใช่ใช่
เอาติดไป10 บาท
โอ้ยติดไปก็ติดเนาะ
พี่น็อตไปสำรอง
อะไรอะไร
ไปสำรอง
อะไร เธออย่าไปเล่นมิวสิกเพลงให้คนอื่นนะ เห็นไหม
เขาบอกเลยเห็นไหม
มันเป็นกับเธอ
โอ้เซ็ง
หิวข้าวแม่ไปเร็วๆสิไปตลาดสิไปกินข้าวอยู่ตลาด
ไปลุกไป
โอ๊ยอืดเอออืดโอ้ยเนาะเหยียบเบรกดูหลายจนหัวเข่าทรุด
เอากองข้าวกองข้าว
แล้วไม่ฝากมันไปละจมมันแล้วก็ให้มันเดินหนีเนาะ
เอาในกูให้จังไหนสันน้องมันก็หนีหรอเม
ก็ฝากมันไปบอกเอาไปด้วย
โอ้ยไหวบ่น้อแม่ข่อยไปย่าง
บ้านหำไง
น้องสองสู้ไหมคะ ยกลังวันนี้ สู้นะคะ แม่อยู่ทางพี่รถอยู่ทางพี่อ้อมไปยังพุ่น ป๊าดคนยกชุดคนนั้น กางเต็นท์แม่เบิ่ง ผมหน้ากับผมเป๊ะ หวานสู้ๆ โอ้ย เป็นผู้ใด แม่หนูเอาดอกกระเจียวมาฝากแต่เมื่อวาน บัดนี้ลืมเอาลงรถไปเบิ่งลักษณะมันดู
ยังไม่ตายนะนั่นน่ะ
แม่ไปเบิ่งสภาพดอกกระเจียวเด้อแต่ว่ามันบ่เน่าดอกแต่ว่ามันเหมือนอมน้ำเลยอะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ป่นอีปูกินกับดอกกระเจียว
ใช่แม่ปลดให้หน่อยนะ
ให้เลากิน
มันเหลือตัวยังแล้ว
จ่งให้หนูจักดอกเด้อดอกกระเจียว
ฮัลโหลแม็กกี้
แม่บ่ได้กลับง่ายดอก
I love แม็กกี้
I love I love อยู่ นี่ทรายเขาแล้วทางนี้พี่น้องทางแม่ครัว อันนี้คือทรายพากันทรายกินบ่คะนี่
แม่น
โอ้อันเขาบ่แม่นข้าวจากมื้อวานนี่บ่รึจั่งใด
อืมเขามาไหม <laughs> เขามาเขาอุ่นแน่ผสมปนเปกัน
<laughs> ป๊าดบรรยากาศ กินแบบนี้ เนี่ยอยู่บ้านเลยแต่เช้า ค่ะ บรรยากาศแบบนี้แต่เช้าเลย สุดยอด
บ่ล้างแน่
เลาว่าหยังเกาะ โอ๊ยแม่
ขึ้นเคียง
บ่ล้างบ่พอเดะนั่นเบิ่งแหน่นั่นแข้วว่องพร้อมเห็นบ่ นั่น แข้วว่องพร้อมเดะเดี๋ยวนี้ ทำอะไรอะฝั่งนั้นน่ะ ฮัลโหล อาบน้ำแล้วบ่ โอ้ยสุดยอด อิหยังล่ะ เอามีปลุกไปไสน้อบัดนี้น้อคุณแม่ พี่น้องหม้องจอดรถค่ะ น้ำเปียกเบิ่งสภาพรถพี่น้อง นี่พู้นน่ะ นี่ค่ะสภาพรถ บูตมบูดินคักแน่โอ้ยเหลือโตนเด้ซื้อมาเท่าใดพอหา6เดือน
เอายาข้างที่พี่ปุ๊กนั่งรั่วแล้วนั่น
เหรอแม่นอีหลีเลยยางแบนอีหลีข้างซ้ายเติมบ่เป็นพร้อมแหมบัดนี้ไปร้านเอาติ
ใครจะปุ๊กนั่นแหละเติม
มีปุกยางข้างเจ้ากับยางหน้าโอ้ยางหน้าคือแบนคือบวมจั่งซี้
ยังอีกอะ
ยางหน้าเขาทั้งสองอันเลยเป็นแบบ
มันซึมบ่
มัน บ่รู้มันเป็นแหม
เดี๋ยวไปจอดปั๊มก็ให้พี่ต๊อบดูให้ว่าค่ายางมันเท่ากันไหมจะได้เติมลมเติมลมอะไรไนโตรเจนหรือว่าลมธรรมดา
บ่รู้เขาบ่รู้เลย
แล้วปกติเติมยางเท่าไหร่
ไปร้านอย่างเดียวให้เพิ่นเช็กให้เลยบ่ได้ถามก็สิเหมือนคนอื่นนั่นล่ะรถเก๋งอะ
ไม่ใช่36ไหมไม่เติม32
ก็ประมาณนั้นล่ะ
บ่ได้เติมไนโตรเจนบ่เติมลมธรรมดา
คิดว่าน่าจะลมธรรมดานะ
แม่นดอก เพราะถ้าเป็นไนโตรเจนมันจะต้องเป็นพวก BM พวกนี้
เพราะว่าเขาไม่ได้ระบุให้ตอนขาย
อืม
เอ้าแม่ปุ๊กแหม
อยู่ไสล่ะ
จักย่างมาทางนั้น
ไปของน้ำ
น่าจะไปชิงช่องตอนนี้กำลังรอแม่ปุ๊กอยู่ค่ะทุกคนรอความหวังเพราะหิวข้าวมากมันแจ้งแล้วบัดนี้ลำไส้
ตลาดสิวายก่อน
นั่นล่ะ
ชั่วโมงหนึ่งบ่ได้แต่สิฮอดห่างจากงาน9กิโลครึ่งป๊าดมันคือปีนได้บ่คะเหี้ยนๆปีนจากฝั่งนี้ข้ามมาฝั่งนี้ได้ไหม
ภาวะเนาะขาเนาะ
เออนั่นล่ะ
โอ๊ยขนตาข้อย
โอ๊ยกำลังจะบอกคุณนะ หลับทางมาเปิดขมันกะ
ใส่ลูกค้า
อย่ามาอีกอย่ามาอีกเอาชัดๆใกล้ๆ
ยัง
เดี๋ยวสอนเลียนแบบ
จะไหน
เลียนแบบสาวฝ้าย
จะอัน
ฝ้ายนิรุบลคนโก้
แล้วว่าอย่างนะคือตัวอย่างนะ
แจ้งสว่าง
แจ้งเสื้ออย่างนะ
สีงามงาม
งามงามเสียงงาม คอยหัวใส่ผู้ใหญ่อะไรพ่ออย่างนี้
มันบ่ทันได้ขึ้นจักเที่ย
ไปก็บอกคือจะ
เอาเขาหาขี้อยู่
ป้าขี้ตูค่ะ
<laughs>
โกอันว่าซาไฟสุดๆเลยย่างบ่สู่ขี้นี่
เสียงเงิน
โอ้ยตัว ก็เลยกล่าวแล้วเสือข้าง โอ้
จะมาเสียงกูบ่มี
ตัวราคาแหละมันสิก็บอกออกไง
แอ๊ะแอ๊ะ
ให้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่ะไม่นั่นน่ะ
กูว่าจั่งซี้
เดี๋ยว เสือคนจะขายเสือ
กูว่าจั่งซี้อีหลีติ
คนว่าไป โว้ย
ทุกคนหันหน้ามาเบิ่งแล้วก็แบบลุ้นนำนะลุ้น
พูดละ แจ็คอีหมอนหัวเจ้าซุมเมอร์ตอนนี้ได้เลยหมอนมาแล้วมาเรียกเด้อกันเมืองเด้อเมืองข้างเด้อเอ็นสีดาข้าง
<laughs>
เอ็นสีดาข้าง
สอนความคือแท้
เสียโอ้ยเฮ็ดดีละอีหมอนก็ได้หัวอีหมอนว่าเหมือนว่าอุ้ยแยกฝ่ายแล้วเป็นยังสูข่อยลงมาโซกันเอานี่ฝ่ายแล้วคือข้างแฟนสั่นแล้วข้างเราแข็งอะไรเพื่อนเนี่ย นี่แหละ ขยันว่าสะดวกไหมพี่น้อง
สาธุแม่เป็นอีหลีเนี่ยแม่ยัง
พี่น้องนะพี่น้องเห็นเด้อพี่น้องแต่ว่าเมืองตัดสังเกตเลยอยู่กลางหมู่นั้นอยู่สินะกลาง นี่นะ
เป็นอีหลีเนี่ยแม่ อีจอ
เดี๋ยวว่าเพื่อนที่ชอบทุกแบบ
โอ้ย
บอกเพื่อนจะได้มึงบอกใส่หนากู มึงไม่ได้บอกเพื่อน
<laughs> เพราะว่า
บอกใส่หนาใจเย็ดนี่ มันไปแล้วบุญ เนี่ยเป็นชีวิตกับเธอมันมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ
นั่งอยู่ถ่ายญี่ปุ่นแต่ว่ารอบแป๊บหนึ่งอีกประมาณจาก
มาอยู่แบบนี้บ่แม่นว่าบ่เมื่อยเมื่อยแห้งแต่เด้
มื้อนี้เฮาฮอดจักตีใดมื้อนี้
แจ้งจ่างป่าง6 โมงเช้า
โอ้ส่ำนี้พอดีเลยเนาะคันสอด8 โมงก็ออกร้อนวือๆแล้ว
7 โมงนี่ตาก็บ่สู้แสงแล้วเรา ลงจาก6 โมงตี 5:30
ส่ำนี้พอดีเดะความรู้สึกคันแม่นสอดแจ้งอีหลี
เออ เตยล่าก็บ่โดนโพด เตยล่าก็พอดี
พอดีพอดีแบบ เพลงอันนั้นน่ะเพลงฉันน่ะสั้นมากเลยเดะ2 นาทีเศษเพราะฉันแบบฟ้าวร้องฟ้าวแล้วจั่งซี้นะ
เออ เอาคือกันอัน
เลือกอันที่มันแบบว่า
กาฬสินธุ์สิ้นหวังนี่คือกันเด้สี่ท่อนหนึ่งเด้
เพลงลาวมีเพลงสั้นๆเดะคือไม่ซ้ำด้วยนะ
อืม แม่น
มันจะมีซ้ำแค่คำบางคำแล้วก็ยาวเลยลากยาว
แต่ว่าคือจังว่าของเราเป็นอัลบั้มเดียวกันเนาะขึ้นมามีแต่คนหลง
แม่น
ไปแม่ฝ้ายบ่แม่นบ่แม่นเพลงข่อยซั่นดอก
มันคล้ายๆกันล่ะโอเคค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แบบคลิปนี้พวกเรา
โอลิฟ
ต้องลาไปก่อนแล้วโอ๊ยลิ้นพันกันหิวข้าว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะไว้เจอกันมื้ออื่นก็ได้มื้อฮื้อก็ได้มื้อโต้งมื้อเต็งมื้อโอ๊ยว่าแม่นหยังอีกยังบ่แล้วอยู่
หวยทับท่านค่ะพี่น้อง ไปพอๆกันมื้อแลงอยู่หวยทับท่าน เป็นอีหลีได้แม่
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ